สวัสดีครับ สวัสดีปอแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับอ่ากลับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับเอ่อในส่วนของจังหวัดลำปางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับเนาะอ่าก็ ฝนยังเยอะอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็สภาพอากาศก็เหมือนฟ้าจะเปิดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ ยังมีฝน เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เตรียมตั๋วรับ ในส่วนของพายุวิภาเนาะครับเนาะ อ่าครับก็ วันนี้เรามาอัปเดตหน้าร้านนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับเนาะอ่า ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับนี่ กันนี่นะครับอ่า ใครซ่อหาอยู่นะครับรถรุ่น M นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับขนาด เจ็ดสิบ แรงนะครับ ก็นี่ก็โอเคนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่าคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถจดปี หกสิบ นะครับ อ่า ก็นี่ก็ มีเก็บสีฮือมาเรียบร้อยนะครับ มีเก็บสีมานะครับฮือมาเรียบร้อย แต่เครื่องเกียร์เดิมอยู่นะครับ ยางนาก็คือเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใจ มาพอสมควรนะ ยังดอกสูงๆอยู่นะครับ อ่ะลูกมาร์ก เกิด service มาแล้วนะครับนะ ก็นี่อ่ามีอุปกรณ์ สองชิ้นนะครับ มีมีในส่วนของใบดันหน้าครับ ผาน หก แอล ซี เอส นะครับ เป็นผานใบเสาหกเนาะครับเนาะ ก็เวทหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็ชุดท้ายก็สีเดิมๆนะครับแห้งดีอยู่นะครับ ชุดท้ายสีเดิมๆไข่หาอยู่นะครับ รถใช้งานในไร่มันสำปะหลังมานะครับเนาะ ก็นี่ก็เปิดราคาเพียงแค่อ่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ปี หกสิบ นะครับ อ่ะพวก ชุด control นะครับก็โอเคอยู่นะครับก็นี่จดปี หกสิบ ชั่วโมงใช้งาน สามพัน ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดดูกัน ปึ๊บ สามพันสามร้อย ชั่วโมงเนาะอ่าครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ปี หกสิบ นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าผานพรวนมือสองนะครับ พวกอ่าใส่ สี่เจ็ดห้าศูนย์ กับ สามหมื่น กว่าเองนะครับอ่าลองโทรมาเช็คได้นะครับ อ่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ส่วนกันนี่นะครับ ติดมัดจำอยู่นะครับ ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ลูกค้าอ่าเวียงสาน่านครับ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับเนาะสามหก เอส พี คานโค้งนะครับ อ่าคันนี้ คันนี้การ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้มีใบดันนาครับผ่านหลังเนาะครับเนาะอ่า ด้านหน้าก็ผ่านหลัง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะ อ่า เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเนาะครับเนาะ อ่า รถปี ห้าเจ็ด นะครับ พันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ การถัดไปนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อ่า กันนี่รถ อ่า จดปี หกหก นะครับ รถสีเดิมทั้งคัน รถเดิมๆนะครับเนาะ นี่ครับ รถสีเดิมทั้งคันนะนะครับ กันนี่นะ ยางหน้ายางหลังเต็มๆอยู่นะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ อ่า กันนี้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สีเดิมๆนะครับ นี่ครับ อ่า กันนี่นะ จดทะเบียนเดือน สิบเอ็ด ปี หกหก นะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ยางหน้ายางหลังเต็มๆอยู่นะครับ ท้ายสวยแห้งเดิมอยู่นะครับ กันนี่ อ่า มีอุปกรณ์ใบด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานห้าตราช้างนะครับ ที่ก็กับรถม้านะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆหมดนะครับ แป๊บเดิมหมดนะครับ กันนี่เปิดราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถจดปลายปี หกหก นะครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมง อ่า ครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันนี้เนาะครับเนาะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะ รถทำไหลข้าวโพดมาครับ รถ จังหวัดลำปางเนี่ย จดทะเบียนจังหวัดลำปางครับ ใช้งานในลำปางนะครับ คันนี้เปิดราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ เออ คันนี้ผมจัดโปรอยู่อ่ะ สี่เก้าเก้า อ่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบด้านหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างนะครับ ยางหน้าเต็มๆ กระทะล้อสีเดิมนะครับ กระทะล้อสีเดิม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม น็อตเดิมนะครับ สีสันห้องโดยสารก็มีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับ ใส่เป็นรถไหลมานะครับ นี่นะ อ่ะ ผมปามาดูชุดท้ายอยู่ นี่ครับ สแกนชุดท้ายนะครับ ไม่มีถอด ไม่มีแกะนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ พวกแขนพวกนี่ก็เดิมๆนะครับ นี่ยังแน่นๆอยู่นะครับ อ่า กระทะล้อเดิมๆนะครับ ล้อยังไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับ ก็นี่ อ่ารถจดปลายปี หกสี่ นะครับ รถจดปลายปี หกสี่ เครื่องนะครับ แป๊บนะครับ เดิมๆนะครับ อ่า คันหน้าก็สีสีเดิมๆนะครับ อ่า ยังมีหัวซึมเตี่ยบ่เคยแกะเตี่ยนะครับ หัวนุ่งหัวน็อต อ่า เดิมๆอยู่นะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดโปรนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวการ์ดฟอนต์การ์ดซ้ายขวาเดี๋ยวผมซื้อมาใส่ให้นะครับ เบิกศูนย์มาใส่ให้นะครับ อ่ะ คันนี้มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้ จดปลายปี หกสี่ นะครับ ใช้งานไป เก้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบด้านหน้าแล้วก็ผาน ผานหกตาจ้างนะครับ ส่วนกันถัดไปนะครับ นางฟ้าตกจากสวรรค์อ่า กันนี่นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถสีเดิมๆทั้งคันนะครับ รถสีเดิมๆทั้งคันนะครับ รถสีเดิมๆ รถไล่แท้ๆนะครับนี่ ครับ แป๊บเดิมๆนะครับนี่แป๊บเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ เครื่องมากครบหมดนะครับยางหน้ายางหลังเต็มๆอยู่นะครับ เต็มๆอยู่นะครับ อ่ะลูกหมากศูนย์อยู่เนาะลูกหมากศูนย์มากครบหมดนะครับ อ่านี่นะ นี่ มากเมิกมากทุกจุดอะครบหมดนะครับยางหน้ายางหลังสวย ล่อนี่เบิกเคยแก้นะครับ มากครบหมดอะนะครับคันนี้รถจดปีหกห้านะครับ จดปลายปีหกห้านะครับท้ายเดิมๆนะครับนี่เดิมๆแน่นๆอยู่นะครับนี่แน่นๆอยู่เลยนะครับ สีเดิมตัวเอ็มมีหัวซึมนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวมีต้มมีแตกนะครับ นะครับนี่ คันนี้รถจดปลายปีหกห้านะครับ รถจดปลายปีหกห้า มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับ ใบด้านหน้าแล้วก็ ผ่านหลังนะครับ เป็นผานห้าตาจ้างนะครับอ่ะนี่โอ้เจ้าของดูแลดีมากเลยอ่ะ นี่นะครับเนี่ยมีร้อยถลงถลอกตามการใช้งาน นะครับคันนี้ก็เปิดราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่อนคัดไม่มีตัดนะครับ ผมปาไปสแกนหน่อยนี่มากครบหมดนะครับ เครื่องเดิม คันหน้ายังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับคันนี้สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ กันถัดไป คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้อ่ารถ จดปีหกสามนะครับ แต่ก็มีเก็บสีใบ ดันนาเก็บสีล่อมานะครับ เพื่อ การคือมาเรียบร้อยนั่นนะตอบคำหน่อย แต่พวก เครื่องเนี่ยเหมือนเคยแก้นะครับ มากครบหมดอะนะครับ ก็นี่ก็ กระทะล่อก็โอเค มีแตกมีร้าวนะครับ ชุดท้ายนะครับ ชุดท้าย ชุดท้ายก็โอเคอยู่ แต่ก็มีเปลี่ยนโซ โซปรับทางมานะครับ ส่วนนอกนั่นก็เดิมๆอยู่นะครับ มีหัวซึมนะครับ ก็นี่รถจดปีหกสามนะครับ เปิดราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ามีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบด้านหน้าแล้วก็ผาน ห้านะครับนี่ครับ ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ แต่นี่ใช้งานไป หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง แต่มีเปลี่ยนยางหน้าไหม นะครับ มีเปลี่ยนยางหน้าไหม คันคันหน้าเดิมอยู่ ลูกหมากศูนย์ แต่ลูกหมากหลวมนะครับ แต่เดี๋ยวทางร้านจัดการเถอะนะครับอ่ะ นี่นะสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท เดี๋ยวเปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่หนึ่งคู่ น้ำมันเครื่องกรองใหม่ๆนะครับ ส่วนคันนี้นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อืมคันนี้ก็รถไหลมานะครับ สีเดิมๆเช่นกันนะครับนี่ครับ เดิมๆเลยอ่ะ นะครับนี่ครับ คันนี้รถ จดปีหกเจ็ดเลยนะครับ ปีหกเจ็ดเลยนะครับ น็อตเดิมๆนะครับรถไหลมานี่ครับมากครบหมดครับ นี่ หัวน็อต เดิมๆนะครับถอดคาดบักเกยตัดเตือนนะครับ ห้าสิบ เอส พี อ่าเป็นรุ่นครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะสยามคูโบต้านะครับก็นี่ใช้งานไปเพียงแค่ ห้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ รถจดปี หกเจ็ด นะครับ นี่ครับ รถไร่นะครับสีเดิมๆนะครับรถสีเดิมหมดนะครับนี่ รถสีนุ่มตัวนะครับ อ่าเป็นรุ่นขยับฐานล้อได้นะครับกันนี่นะ เปิดราคา ห้าแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับชุดท้ายเดิมๆนะครับเดิมศูนย์ มากครบหมดนะครับ นี่ครับแน่นๆอยู่นะครับของศูนย์หมดนะครับนี่ ติดตั้งมาจากศูนย์หมดนะครับมีหัวซึมนะครับสีเดิมๆนะครับ อ่ะ นี่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม พาไปดูเครื่องกัน เครื่องกะโอเค คงมากครบหมดนะครับ อ่าสแกน แป๊บเดิมๆนะครับนี่แป๊บสีเดิมๆนะครับ เครื่องมาเคยแกะเลยนะครับมากครบหมดนะครับนี่ ห้าสิบ เอส พี นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า ส่วนงานถัดไปก็นี่ก็ ห้าสิบ เอส พี เช่นกันนะครับก็นี่อ่า รถสีเดิมๆเช่นกันนะครับรถเดิมๆทั้งคันนะครับนี่ จะมีรอยถลอกต่างการใช้งานนะครับพอดีเป็นเป็นรถไหลมา ไม่ได้นะครับยังเคยลงนาเถอะนะครับ ยางเดิมๆติดรถมานะครับ อ่าคันนี้เป็นอ่า รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ แป๊บเดิมๆนะครับแป๊บเดิมสีเดิมนะครับ มากเครื่องครบหมดนะครับนี่ครับ มากเมื่อจุดต่างๆครบหมดนะครับ สีเดิมๆนะครับ กระทะล้อเดิมๆนี่สติ๊กเกอร์ ศูนย์อ่ายังเคยแกะเตือนนะครับ ท้ายอ่าก็นี่ก็ท้ายเดิมๆนะครับท้ายแห้งๆอ่ายังบ่เคยถอดบ่เคยลื้อบ่เคยเตะเตือ นะครับอ่ะ ก็นี่ก็ใช้งานไปเพียงแค่ห้าร้อยชั่วโมงเท่านั้นนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับเนาะนี่นะท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดเดิมๆนะครับ สีสันห้องโดยสารกับสีเดิมๆครับนี้ ร้อยตามการใช้งานนะครับนี่นะอ่าครับ คันหน้าเดิมๆนะครับมาก คิวซีมากครบนะครับยังไม่เคยถอดลื้อ เตือนะครับนี่คันนี้ก็เปิดราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ อ่ะ ส่วนกันนี่นะครับถ่ายฮือ อ่าเจ้าของบรรดูครับอ่ากันนี่ติดมาจำไปนะครับ ลูกค้าอำเภอเมืองเชียงรายนะครับอ่าเป็นให้เก็บสีฮื้อเนาะผมเก็บสีให้แล้วเนาะเนาะครับเนาะชุดข้างล่างนะ แต่ชุดอื่นเป็นสีเดิมหมดนะครับเพราะว่ารถพื้นฐานรถไหลมาสีมันค่อนข้างที่โอเคอยู่ละ นะครับกันนี่ขอบคุณ เอฟ ซี ตั้ง อำเภอเมืองเชียงรายนะครับพร้อมส่งช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยเนาะครับเนาะ อ่ะ ไขซ่อหายูนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอ่าทั้งผานนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ พี เอส ที นะครับ หรือในส่วนของอุปกรณ์มือสองนะครับ ทั้งผานพวนนะครับ ผานพวนต่างๆนะครับโรตารี่นะครับ ผานบุกเบิกขุดมันนะครับ พวกมือสองในกระโทรมาถามได้นะครับที่ อ่าพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปาง หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับเนาะอ่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากด้วย รถกันนี่นะครับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ เออคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถปี หกสิบ เข้ามาใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับอ่ะ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปาง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ขอบคุณครับ